หอมใหญ่กิโลละ เจ็ดโคนค่ะวันนี้ เอาหอมใหญ่สักกิโลเนาะเราเป็นคนชอบกินหอมใหญ่เนาะ หอมใหญ่เราชอบกินที่บ้านกำลังหมดพอดีเลย กิโลละเจ็ดโคน เราไม่เอาลูกใหญ่มาก เราคัดลูกขนาดนี้ ก็สวยๆมากเลยนะ ก็น่าจะไม่กี่ลูกหรอกโค กิโลนึง ก็เอาสักสิบโคนเนาะ ที่บ้านชอบกินหอมใหญ่ ก็ประมาณนี้ ก็น่าจะเกินเกินกิโลอยู่ เกินอยู่นะอันนี้เท่าไหร่อันนี้สิบสี่ อันนี้กิโลหนึ่งสิบสี่อันนี้ เราก็เอาประมาณนี้เนาะ หอมใหญ่เราเป็นคนชอบกินทำอาหารทุกวัน เนี่ยประมาณนี้กำลังดี เราชอบอันนี้อันนี้ใหญ่อันนู้นเล็กไปนิดนึง นี่นะ เดี๋ยวก็เอาอันนี้แหละ อันนี้สิบสี่โคนเนาะ กิโลนึง อันนี้เจ็ดโคน เจ็ดโคน นี่ค่ะ เจ็ดโคนแค่นั้นแหละ ก็ เอาไปกิโล เราก็เอาไปกิโลหนึ่งนะ โอเคไหม หอมแดงเรามีแล้ว หกสิบหกจากห้าสิบกว่า ก็เป็นหกสิบหก โอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะ